มาหนูมีกระถาเรียกปลาด้วย มาคอยดู โอมปลาจงมาปลาจงมาปลาจงมา
เฮ้ยพร้อมทำได้ไงอะ
ก็แค่เนี้ยง่ายๆ อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้เชื่อผมด้วยอ่ะ เนี่ย มันก็มาเยอะแล้ว มาคอยดูหนูจะทำอภินิหาร หนูจะบินให้ดู
ได้เลยเดี๋ยวมาม้ารอดูนะ หูยพร้อมสุดยอดเลยทำไปได้ยังไงเนี่ย นับถือนับถืออภินิหาร
หมาม้าปีนเองเลยเหรอระวังตกด้วยนะ
ได้เลยฝีมืออย่างมาม้ารับรองไม่ตกแน่ๆ
หมาม้าระวังนะเดี๋ยวกิ่งมันก็หักหรอก
มารับได้แล้ว
หมาม้าได้ลองกองแล้วงั้นพวกเราสองคนไปก่อนนะ
เฮ้ยสองคนนี้นี่จะทิ้งไปอย่างนี้เลยเหรอกรรมการ
มาม่าจะเก็บทุเรียนเองเลยเหรอ
ใช่สิคอยดูฝีมือหมาม้าละกัน เดี๋ยวมาม้าจะรับลูกทุเรียนให้ดูโยนลงมาเลยพร้อมรับ นี่เป็นไงทุกคนหมาม้าสุดยอดใช่ไหม
โอ้โห ม้าทำได้ไงอ่ะ
ไปหาที่กว้างๆขี่จักรยานกัน
โหม้านี่มันกว้างไปหรือเปล่าเนี่ย
โหรอบใหญ่จริงด้วยไม่ไหวแล้วเนี่ยกลับบ้านเถอะ
วันนี้เราจะมาเล่นม้ากระดกแบบไม่กระดก เราจะพยายามให้มันไม่กระดก
เฮ้ยทำไมพร้อมดูหนักจัง
โอ้โห
พร้อมพร้อมเราอยู่ริมทั้งคู่ดิ
อุ้ยเมื่อกี้อุ้ยเกือบ
มันไม่ได้หรอกพร้อมเพราะเนี่ยมันไม้กระดกยังไงมันก็ต้องกระดกเนี่ย
ไม่ใช่เจ้เล่นแบบกระดกอ่ะ ดีละสนุก กำลังครับ เล่นแบบกระดกสนุกกว่าจริงๆด้วยจ้า
ไปทุกคนวันนี้ไปจับแมลงกัน
น่ะน่ะน่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเห็นผีเสื้อไหมนี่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 นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เจ๊มันไม่ได้บินให้จับง่ายๆขนาดนั้นหรอกโอ้
มันไม่ได้จับให้ง่ายจริงๆด้วย
พร้อมพร้อมกลับบ้านได้แล้วป่ะหมาบอกว่ากลับบ้านได้แล้ว
ฮะแมวมาทำไม
เฮ้ยงู
พร้อมพร้อมพร้อม งู
ฮะหมูหันเหรอมา
งู งู
รู้รู้อะไรอะหมา
ถอดหูฟังก่อนได้ไหม งู งูมาแล้ว ถ้ายังไม่ได้ยินอีกหม่าม้าไปก่อนแล้วนะ
ฮะอะไรนะงูเอ้ยเอ้ยงู เจ๊ผมมีเทคนิคหลอกหมามาให้ม้าไม่รู้ว่าผมเล่นเกมอยู่
ทำยังไงอะพร้อม
เดี๋ยวทำให้ดู
ม้าม้าผมอ่านหนังสือภาษาอังกฤษด้วยอะอย่างขยันน่ะ
จริงเป้าขยันมากเลยเหรอแบบนี้ต้องให้รางวัลซะแล้ว
หูพร้อมขยันจังเลยอ่ะอ่านหนังสือด้วย หูยขยันสุดๆไปเลย
อุ้ยตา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 ย
อะไรตายอะพร้อมอ่านหนังสืออยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรมาไม่มี
อุ้ยเจ้
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้หนูทำของตก
เจ๊ผมมีเทคนิคหลอกหมามาให้ม้าไม่รู้ว่าผมเล่นเกมอยู่
ทำยังไงอะพร้อม
เดี๋ยวทำให้ดู
ม้าม้าผมอ่านหนังสือภาษาอังกฤษด้วยอะอย่างขยันน่ะ
จริงเป้าขยันมากเลยเหรอแบบนี้ต้องให้รางวัลซะแล้ว
หูพร้อมขยันจังเลยอ่ะอ่านหนังสือด้วย หูยขยันสุดๆไปเลย
อุ้ยตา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 ย
อะไรตายอะพร้อมอ่านหนังสืออยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีอะไรมาไม่มี
อุ้ยเจ้
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้หนูทำของตก
พร้อมพร้อมไปแอบจ้าเอ๋เจ้กันเถอะให้เจ้ตกใจ
ได้ได้ได้
เอ้ยไม่น่าเลยอะไม่น่าแกล้งเจ้เลยอะพร้อม
ใครจะไปรู้ว่าเจ๊ถืองูอยู่อ่ะ
งานเข้ามาอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยตกใจ